เอาแก้วมาสองใบ ลูกฟ้าเหรอ
เดินหลังตู้อะ
น้ำเงิน
ฟ้ากินอะไร กินอะไรคะ หนูกินอะไรลูก
เค้กค่ะ ขนมเค้กค่ะบอกพี่ลูก
เค้กวันเกิดเหรอคะลูก พระฟ้า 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 จะเอ
แม่ลอยแก้วแล้วแก้วสองคัน
สองใบ
แล้วก็
เขาฝันให้ตำรวจ
แล้วแก้วอีกหนึ่งอ่ะ แล้วแก้วอันหนึ่งอ่ะแม่ แก้วอันหนึ่งอ่ะแม่
อยู่บนโต๊ะนู่นน่ะโต๊ะกินข้าวมีป่ะ
แม่แม่ไหน
อร่อยไหมคะ
ไม่มีอ่ะ แม่ไม่มีอ่ะ วางไว้ตรงนี้เลย
ท่องเที่ยว ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวครับ อย่าอย่าเยอะอย่า
โอ๊ย